สวัสดีครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้เราดูตัว Addict ไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะเอาตัว United Arrow นี่นะครับ ตัวกล่องมันเป็นหน้าตาแบบนี้เอามาให้ได้ดูกันนะครับ ตัว Converse Addict เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยมันเป็นการเอาปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มาทำแต่ว่าตัว United Arrow เองเนี่ยมันจะเป็นการเอาปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มาทำนะครับ นี่คือตัวรองเท้านะครับ นี่ ตัว United Arrow เองเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น collaboration หรือว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ Converse ทำร่วมกับแบรนด์ United Arrow นะครับ แบรนด์ United Arrow ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นนะครับเเหมือนกับว่า Converse ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับ United Arrow เพื่อที่จะเป็นผลิตออกมาเนี่ย เเขาเอา Converse ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการผลิตนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรงรองเท้า หัวรองเท้า เชือก ป้ายส้นต่างๆเนี่ยจะเป็นของปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทั้งหมดนะครับเเรามาดูองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยก็คือ ด้ายข้างอ่าอย่างที่ผมชี้ให้ดูว่าตรงนี้นะครับของ Addict ก็จะมีเหมือนกันปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่ส่วนตรงนี้เป็น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็มีด้ายข้างเหมือนกันตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็เพิ่มความสวยงามของตัวรองเท้าด้วยนะครับ ให้มันไม่เหมือนกับคลาสสิกธรรมดาทั่วไป ตัวหัวรองเท้าเองก็จะเป็นหัวทรง เจ็ดสิบ มาเลยนะครับ สังเกตว่ารายละเอียดเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาทำไม่เรียบร้อยมาเนี่ยเขาก็พยายามจะ เก็บรายละเอียดให้มันเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงพื้นบริเวณตรงนี้นะฮะที่มันไม่เสมอกันเนี่ย ตัวนี้เขาก็เก็บมาได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ตัวเชือกเอง ก็เป็นเชือกวินเทจนะครับ ตัวสี off-white เหมือนกัน แล้วก็ตัว ทรงรองเท้าเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เรียวแล้วก็ใส่สวยนะครับ ตัวป้ายส้น ก็จะเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ สังเกตง่ายๆว่าป้ายส้นแต่ละปีเนี่ย หนึ่งเก้าหกศูนย์ เจ็ดสิบ เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันตัว เจ็ดสิบ จะเป็นมีดาวแค่ดวงเดียวนะครับ ส่วนตัว หกสิบ เนี่ยของ Addict เนี่ยจะมีดาวทั้งหมด สาม ดวง หนึ่ง สอง สาม มีอันอันเล็ก สอง อันนี้นะครับ ก็นี่คือความแตกต่างกันนะครับ ถามว่านอกจากไอ้แค่ปี หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย ตัว United Arrow มันต่างจาก Addict ยังไง ก็จริงๆแล้วเนี่ย มันต่างกันตรงที่ว่าตัว คอนเซปต์ของรองเท้าเนี่ย ตัว Addict เนี่ยเขาต้องตั้งใจจะทำหน้าตาให้ออกมาเป็นวินเทจแต่มีเทคโนโลยีใหม่ ส่วนตัว United Arrow เองเนี่ย ความตั้งใจผมคิดว่าต้องการทำให้เหมือนตัวเก่ามากที่สุด โดยที่ไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรใหม่เลย ก็คือตั้งใจทำออกมาเป็นเหมือนกับ reproduct ตัวเก่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะชอบอยากจะได้แนวไหนมากกว่ากัน คือตัว United Arrow เองเนี่ยมีความพิเศษมากกว่านั้น คือตรงที่ว่ามันผลิตในประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง Converse เองเนี่ย ณ ปัจจุบันโรงงาน Made in ยู เอส เอ ไม่มีแล้วเนี่ย โรงงานที่ผลิต Converse ได้ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นณปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีแค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่ผลิตในญี่ปุ่นณตอนนี้ แล้วก็ถือว่า Converse Made in Japan เนี่ยถือว่าเป็น Converse คุณภาพ แล้วก็หาค่อนข้างยาก ตัวพื้นด้านใต้เองเนี่ย ถ้าเราดูตัวโมตัวความคมชัดของตัวพื้นเนี่ยค่อนข้างคมแล้วก็ละเอียดกว่า Made in Japan ละเอียดกว่าอ่าขอโทษครับ ละเอียดกว่าตัว Made in China Made in Indonesia หรือว่า Made in อื่น ๆ ที่ผลิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ปานีตนะครับ ตัวตัวด้านในรองเท้าเองเนี่ยเขาจะเลียนแบบอย่างที่บอกทำเหมือนตัววินเทจมาเป๊ะๆเลยตัวตัวลิ้นตรงนี้จะมีตัว player name เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีสังเกตว่าไม่มีป้ายไซส์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไซส์มันไซส์อะไรนะครับ ตัวสมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่มีเทคโนโลยีที่เอาเอาตัวพลาสติกหรือตัวยางมาแปะตรงนี้ให้มันเป็นป้ายไซส์นะครับเขาคงจะใช้ลักษณะเป็นตัวปั๊มเอาเป็นตายางปั๊มเอานะครับ ซึ่งตัวเนี้ย Converse Made in Japan เนี่ยมันก็จะปั๊มมาลักษณะเดียวกันสังเกตว่ามันจะเป็นตัวหนังสือเขียวๆข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะเขียนว่า Made in Japan ด้วยแล้วก็เขียนไซส์ด้วย ซึ่งตัวเนี้ยผมก็ค่อนข้างค่อนข้างคิดว่ามันเก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวตัวโลโก้ตรง soft ด้านในเนี่ยอ่าถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นคำว่า Converse แล้วมีมีมีป้ายสี่เหลี่ยมกรอบอยู่เนี่ย ก็จะเป็นโลโก้ที่ Converse ใช้ช่วงปี เจ็ดสิบ เลย แล้วก็มีสกรีนคำว่า United Arrows อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่า มันก็ทั้งสองรุ่นนี้ทั้ง Addict และ United Arrows เนี่ยมันก็มีดีทั้งคู่ ทรงสวยงามทั้งคู่ คุณภาพดีทั้งคู่ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอยากได้ตัวที่มีเทคโนโลยีใหม่ผสมผสานลงไป หรือว่าเราอยากได้ตัวที่เป็นเก่าแท้ๆเลยมันก็จะดีคนละแบบ แต่ว่าความหายากเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันแล้วเนี่ย United Arrows เลิกผลิตไปแล้ว ไม่มีสีใหม่ไม่มีรุ่นใหม่ออกมาแล้ว ไม่เหมือนกับ Addict ที่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีสีใหม่อยู่ ถึงแม้ว่าแต่ละล็อตจะทำออกมาจำนวนจำกัดกก็ตามนะครับ แต่ว่าความหายากของตัว United Arrows ก็ยังยังหายากกว่า แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีทำเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนตัว Addict เนี่ยใครที่อยากได้สีใหม่ๆเนี่ย ปีนี้ก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับ จะมีสีฟ้า สีส้ม สีครีม off-white เนี่ยออกมาในปี สองพันสิบสาม นี้ ก็สำหรับใครที่สนใจตัว Addict หรือ United Arrows นะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็มีวางขายอยู่ที่ Carnival นะครับ ก็สนใจก็เข้ามาเลือกชม เข้ามาลองหรือว่าจะมาสอบถามข้อมูลก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ